คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่เก้าพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่หก พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับแนวทางของเราก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้าชุดรองเจาะนะครับตัววงกลมไว้ด้วยนะครับหกเก้านะครับ แนวทางเลขที่ออกนะครับในวันที่หกนะครับสองเก้าสี่เจ็ดหกเก้านะครับก็เก็บแตกสามตัวนะครับทางช่องให้อยู่ที่แปดหกเก้านะครับออกเจ็ดหกเก้านะครับแต้มเดียวนะครับสำหรับหกเก้าก็ตัวเจาะนะครับชุดรองตัวเจาะเข้าหกเก้าก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับแนวทางก็ผ่านมาถึงประมาณ สามครั้งนะครับแต่ว่าครั้งที่สองหยุดนะครับเป็นวันที่สองวันชดเชยแรงงานนะครับมาออกวันที่สี่แล้วก็วันที่หกนะครับ ก็มาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่เก้านะครับแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับก็อย่าลืมชุดรองนะครับชุดรองก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะครับ แอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ แอดมินก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับ ถ้าสูตรไหนให้เข้าไม่เกินครึ่งก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับสำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนาจะมีอยู่ประมาณสักสิบสามไม่เกินสิบสี่นะครับเข้าเจ็ดเข้าห้าอย่างเงี้ย จะเปลี่ยนสูตรเลยนะครับนอกจากจะเข้าเก้าหรือสิบงวดขึ้นไปนะครับ สูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอมาออกอากาศ เอฟ ซี พี่น้องๆรับชมนะครับสำหรับสูตรแม่นๆนะครับ ก็ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ก็เข้าประมาณจะสี่เดือนแล้วนะครับสำหรับมังกรทองไม่ค่อยได้เปลี่ยนสูตรนะครับแอดมินก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับเลขที่เข้านะครับ ในงวดประจำวันจันทร์นะครับวันที่สองนะครับตรงกับรัฐบาลไทยนะครับเลขที่ออก อ่าสี่ หก สี่ สองมาทั้งสามตัวเลย นะครับสี่ สอง สอง สี่ของรัฐบาลไทยนะครับเข้านะครับแล้วก็วันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับข้างบนมีเก้า เก้ามานะครับเก้าศูนย์นะครับแล้วก็ อ่า สี่สองนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับสูตรของมังกรทองนะครับสำหรับล่าสุดวันศุกร์ศุกร์นะครับหกมานะครับผมจะเจาะได้หกมีหกเก้าแน่นอนนะครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็มานะครับบางที่จะเอาเจ็ดสี่นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับเวฟสี่ตัวก็ได้เฮกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เอาไปจับคู่จับวินนะครับสำหรับเจาะนะครับแอดมินก้อยเข้างวดที่แล้วเข้าชุดรองนะครับหกเก้าตัวเจาะนะครับโอเคนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่โชคดีนะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นวัน จันทร์นะครับวันจันทร์นะครับเลขที่เลขในตารางก็จะมีเลขสองเลขเก้าเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับแอดมินก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับในการคำนวณนะครับก็คัดลงในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับสอง เก้า เจ็ด ห้า หก สี่นะครับสำหรับเลข ชุดในตารางนะครับ สำหรับเม็ดเดียวแอดมินก็เจาะเน้นๆให้แล้วนะครับผมประกบคู่แล้วสามคู่นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆงวดนี้นะครับผมเน้นอยู่ที่เก้านะครับสายวิ่งสายรูดรูดเก้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับสำหรับเก้าเราก็เจาะเน้นๆนะครับได้สามคู่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ คัดพิเศษสามคู่นะครับก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสี่ หกเก้านะครับก็มีสามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็ระวังอยู่ที่นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับหกเก้าเก้าหกนะครับเก้าสี่ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์สำหรับคนงบปานกลางนะครับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือเก้านะครับเก้าเลยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบเก้านะครับแอดมินก็จะให้ลองนะครับผม อ่ารองอยู่ตัวหนึ่งนะครับสองตัวเนาะงวดที่แล้วก็ลองเข้าชุดรองนะครับ ก็จะรองให้อยู่ที่เจ็ดนะครับสำหรับเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับสำหรับเด่นเจ็ดสำหรับคนงบน้อยก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับหกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ก็ต้องลองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ ก็ลองงวดที่แล้วเข้าชุดรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบนะครับผมเจ็ดนะครับ นะครับถ้าไม่ชื่นชอบเจ็ดนะครับก็จะให้ลองตัวสุดท้ายนะครับเลขในรางมีหกตัวแอดคิมก็จะให้ลองนะครับสาม สองตัวเนาะนะครับก็อย่าลืมชุดรองงวดที่แล้วเข้านะครับเข้าชุดรองนะครับก็จะรองให้อยู่ที่ อ่าสองนะครับสองก็จะมีสองศูนย์ สองห้าแล้วก็สองเก้านะครับสำหรับชุดรองสำหรับคนงบน้อยก็ระวังนะครับสองเก้าเก้าสอง นะครับสองเก้าเก้าสองนะครับ สองศูนย์ศูนย์สองนะครับสำหรับสองห้าก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางคือเลขสูตรของมังกรทองนะครับ สำหรับงวดที่แล้วเราเข้าชุดวงกลมไว้ให้นะครับผมสำหรับชุดสองตัวนะครับ ตามนี้นะครับผมสำหรับชุดสองตัวนะครับงวดที่แล้วเข้าตัวเจาะนะครับก็อย่าลืมชุดรองนะครับที่วงกลมไว้ก็คือว่าคัดมาพิเศษนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับสำหรับสามตัวแอดมินก็ประกบคู่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจาะได้สามคู่เหมือนเดิมนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่เก้าเก้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้านะครับแล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับตัวเลขชุดเด่นนะครับผมสามตัวนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะเจาะเน้นๆนะครับก็เรามีหกเก้าเก้าศูนย์ สอง หกเก้าเก้าศูนย์ หกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับแล้วก็สองเก้าเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดเด่นนะครับผม สี่ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ให้นะครับอ่าสามคู่นะครับก็จะมีเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสองสองนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ในงวดที่แล้วเราวันเดือนเมษาเราก็เข้าอยู่ประมาณสักสิบสามงวดก็ถือว่าสูตรของเรายังคงที่นะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียววิ่งล่างนะครับล่างอย่างเดียวหรือว่าบนอย่างเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปเลยนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดคิมนำโชคพาดูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยนะครับงวดนี้สามตัวต้องเป็นของเรานะครับงวดที่แล้วขาดแต้มเดียวขอเฮงปังๆกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้โชคดีเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ